สนุกสุดมันนายน้อยและศิลปิน GMMTV กว่า100ชีวิตแบ่งเป็น 2 ทีมทั้ง
LIGHTNINGCHEETAH and Shadow Eagle.
กับงาน GMMTV STARLympic 2023 มหกรรมความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่
วันนี้ได้มาแสดงฝีมือแล้วนะคะในทีม
MVP ผมให้น้องโฟร์
เมื่อกัปตันนิกกี้ยกตำแหน่ง MVP ให้กับโฟร์ท
เพราะว่าน้องโฟร์เนี่ย60 นาที แล้วเขาก็ไม่พักเลย แล้วถ้าเกิดลงเล่นในสนามอ่ะเขาจะสั่งการตลอดเวลา เขาก็สั่งผมอ่ะพี่นิกกี้หาคู่หาคู่ ผมก็งงเลยหาคู่ ผมก็มองทั่วเลยมีใครสวยบ้างว่าหาคู่
ยังไงยังไงเขินเลยกับจีน่าเดอะเฟส คลิปนี้ดูแล้วยิ้มตามเลยเมื่อพี่โต้งคลองเตยแซวจีนวย
เฮ้ยมาไหมวะ มาไหมวะ มาทำไม
มาทำงานไงเดอะซิมไงกับพี่ต่อไง
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วรู้อย่างว่าแล้วรู้ไหมว่าน้องมาด้วย
สวยไหม ใคร
น้องรู้ไหมว่านิกกี้มาด้วย งานเนี้ย
รู้พี่ต่อบอก
อ๋อ
พี่ต่อชวนอะ
กลับไงกลับไงกลับไง
เดี๋ยวว่ายน้ำกลับเพราะว่ามันต้องนั่งเรือข้ามมา
พูดเองนะพูดเองนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวหนูนะว่ายน้ำกลับ
BM ไม่รับนะบอกก่อนนะ
ไม่ใช่มารถเล็บเจล
อ๋อกลับเองเนาะ
มารถเล็บเจลอ่ะหันไป นี่มารถเล็บเจล
ไปส่งหน่อยทำกุญแจรถหาย
อันนี้เรื่องจริง
รถอะไรหายวะ
ไม่คือมันอะฝากกุญแจรถไว้กับหนูแล้วหนูทำหายตอนนั่งวินมาทำหล่นไปเลยอะ
อ้าว
แล้วตอนนี้คือเป็นเรื่องอยู่
ตอนนี้ก็เลยกลับไม่ได้
ตอนนี้กลับไม่ได้
BM แม่งก็ยางรั่วพอดีเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวหนูว่ายน้ำกลับ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเลยอ่ะ
หนูว่ายน้ำเป็นท่ากบท่ากบ
อุ้ยน่ารำคาญเด็กคนนี้ว่ะแม่งอะไรก็ไม่รู้อยู่ไม่เฉยเลย
เนี่ยไม่ยอมใส่เหมือนคนอื่นเขาเป็นเดอะซิม
เอ้า คนใส่ก็เหมือนคนอื่นเขาดิ
ปิดท้ายด้วยความสดใสของซ้อที่มาให้ได้กด love like